กระซิบบอกเล่านะคะ มานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ คันนี้นะคะรถ Isuzu Dmax Cap Hilender 2.5 เกียร์ธรรมดาค่ะ แจ้งจดทะเบียนในปี 2005 นะคะ เครื่อง 2.5 ดีเซลคอมมอนเรลค่ะ รถปี 05 เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเซลสวยๆ พร้อมขับพร้อมใช้มาแบบสไตล์เดิมๆนะคะ รถเกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ เลขไมล์ 218,000 กิโลเมตร รถยนต์คันนี้นะคะ ราคาส่งต่ออยู่ที่ 149,000 บาทค่ะ เป็นรถเต็นท์นะคะ ลานมังกรนะคะทุกท่าน อยู่ที่ตะพงค่ะ จังหวัดระยองนะคะ สนใจก็ทักเข้าไปได้นะคะ ภายในค่ะ เป็นเบาะหนังสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ กว้างขวางสวยค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ช่วงล่างสภาพสมบูรณ์ดีค่ะ พร้อมขับต่อได้เลย กระบะท้ายไม่ผุค่ะ พร้อมแม็กไลเนอร์ปูไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ สนใจทดลองขับหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อโทรคุยสอบถามกันได้ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมอัปเดตสถานะของตัวรถก่อนออกเดินทางไปชมตัวจริงด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกและสบายใจของท่าน สวัสดีค่ะ